มีการจับตาดูความเคลื่อนไหวของพรรคประชาชนในการประชุมพรรคเพื่อต้องการทราบว่าพรรคประชาชนมีมติจะสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไประหว่างนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยกับนายชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยซึ่งทั้งสองพรรคได้เดินทางเข้าพบกรรมการบริหารพรรคประชาชนที่ทำการพรรคและรอดูว่าพรรคประชาชนจะมีมติอย่างไรมีการประชุมพรรคประชาชนมา2 วันจนถึงล่าสุดมีกระแสข่าวว่าที่ประชุมพรรคประชาชนมีมติสนับสนุนนายอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีทำให้ข่าวแพร่สะพัดไปทั่วจนกรรมการบริหารหรือแกนนำของพรรคเพื่อไทยก็ออกมาให้ข่าวว่ารักษาการนายกรัฐมนตรีนายภูมิธรรมเวชยชัยได้ดำเนินการจัดการตามกระบวนการเพื่อทูลเกล้ายุบสภาจึงทำให้มีการเช็คข่าวกันทั้งสองฝ่ายจนล่าสุดประธานวิปฝ่ายค้านและโฆษกพรรคประชาชนก็ออกมาปฏิเสธข่าวว่าพรรคประชาชนยังไม่มีมติในการสนับสนุนนายอนุทินให้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องรอการประชุมกรรมการบริหารพรรคในวันนี้และจะแถลงข่าวให้ทราบว่าพรรคประชาชนสนับสนุนใครในขณะเดียวกันเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ออกมาปฏิเสธว่ายังไม่ได้ทูลเกล้ายุบสภาแต่ยังอยู่ในกระบวนการที่จะยุบสภาซึ่งเป็นการสงครามข่าวสารกันมีการเกทับกันโดยนำเอาเงื่อนไขการยุบสภามาเป็นเกมขู่และพรรคประชาชนก็ยืนยันว่าพร้อมที่จะให้รัฐบาลยุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่ซึ่งเป็นไปตามความต้องการของพรรคประชาชนแต่สำหรับผมในฐานะผู้สังเกตการณ์ทางการเมืองเห็นว่าการออกมาให้ข่าวเรื่องยุบสภาน่าจะเป็นการปล่อยข่าวมากกว่าและน่าจะเป็นไพ่ใบสุดท้ายระหว่างที่ยังมีการเคลื่อนไหวอยู่และก่อนจะถึงวันโหวตนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรเชื่อว่านายทักษิณชินวัตรยังไม่ละความพยายามติดต่อขอดิวกับฝ่ายอนุรักษ์นิยมและพยายามที่จะดิวกันให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรีขัดตาทัพและถ้าหากพลเอกประยุทธ์ยอมรับเงื่อนไขก็จะทำให้นายอนุทินถอนตัวไปและทำให้เกมนี้ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยก็มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลภายใต้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์และเตรียมตัวที่จะไปเลือกตั้งหลังจากประกาศยุบสภาไปแล้วส่วนไพ่ใบสุดท้ายการยุบสภาก็น่าจะเป็นไพ่ที่นายทักษิณจนกรอกไม่สามารถที่จะดิวหรือพลิกเกมเอาชนะฝ่ายของนายอนุทินได้จึงโยนไพ่ใบสุดท้ายก็คือยุบสภาและก็ไปเสี่ยงอนาคตในภายหน้าครับ